คนทั้งสังคมก็เพิ่งรู้ด้วยว่าปฏิทินประกันสังคมเนี่ยยกเลิกไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้
ประเด็นปฏิทินประกันสังคมทำไอรักชนกเดือด
ทั้งที่คนทั้งสังคมมันเห็นตรงกันแล้วว่ามันไม่เอาปฏิทินประกันสังคมแต่มันเป็นอะไรประกันสังคมมันถึงยกเลิกปฏิทินไม่ได้
แม้ว่าเสียงส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วยแต่ประกันสังคมยืนยันว่าจะทำปฏิทินต่อนะครับทำไมถึงยกเลิกไม่ได้เขามีเหตุผลอะไรกันแน่เดี๋ยวนี้เพียรสรุปให้ฟังครับ หลังจากที่สสไอซ์รัชนกศรีนอกและสสเนมสหัสวัตรคุ้มคงสสพรรคประชาชนออกมาประกาศสงครามกับกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอย่างกองทุนประกันสังคมหนึ่งในงบประมาณที่น่าสนใจก็คืองบในการทำปฏิทินของประกันสังคมนะครับตลอด 8 ปีที่ผ่านมาสสไอซ์บอกว่ามีงบสูงถึง 450 ล้านบาทเฉลี่ยนะฮะก็ตกปีละ 50-70 ล้านบาทครับในแต่ละปีเนี่ยเขาจะผลิตปฏิทินประมาณ 4.1 ล้านฉบับนะครับแบ่งออกเป็น 2 ประเภทแบบแขวนเนี่ย 3.7 ล้านฉบับแล้วก็แบบตั้งโต๊ะอีก 400,000 ฉบับนะครับซึ่งต้นทุนในการผลิตปฏิทินเหล่านี้ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 บาทถึง 40 บาทนี่คือต้นทุนเริ่มต้นนะฮะถ้าสั่งเยอะราคาก็จะถูกลงไปอีกครับรูปแบบการจัดซื้อจัดจ้าง 5 ปีหลังนะครับก็จะเป็นแบบกรณีพิเศษแล้วก็แบบเฉพาะเจาะจงไม่เปิดการแข่งขันไม่ตรง TOR ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาแสดงถึงประสิทธิภาพที่มันต่ำนั่นเองครับซึ่งข้อสังเกตก็คือปีที่มีการใช้งบประมาณน้อยที่สุดคือปีที่เปิดให้มีการ e-bidding นั่นเองซึ่งมันก็ชัดเจนนะครับว่ามันประหยัดงบประมาณแต่ทำไมถึงไม่เลือกใช้วิธีนี้ต่อมาในช่วงเมษาปี 68 ครับประกันสังคมได้ทำประชาพิจารณ์ครับก็คือผู้ประกันตนกับนายจ้างเนี่ยระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายนว่ายังต้องการปฏิทินอยู่หรือไม่ผลปรากฏว่ามีผู้ประกันตนร้อยละ 62 และนายจ้างร้อยละ 66 ต้องการยกเลิกการทำปฏิทินครับส่วนผู้ประกันตนและนายจ้างร้อยละ 38 ต้องการให้จัดทำปฏิทินต่อโดยช่วงวัยที่ต้องการปฏิทินมากที่สุดถึงร้อยละ 81 คือกลุ่มผู้ประกันตนอายุ 15-25 ปีแต่สิ่งที่ประกันสังคมทำก็คือเดินหน้าทำปฏิทินต่อครับแม้ว่าเสียงส่วนใหญ่จะอยากให้ยกเลิกนะครับพร้อมกับออกหนังสือชี้แจงให้ 3 เหตุผลดังนี้ฮะข้อแรกนะฮะก็คือเป็นแหล่งข้อมูลสิทธิประโยชน์ครบทุกมาตราทั้ง 33 39 40 ใช้เรียนรู้ได้ตลอดทั้งปีพร้อมระบุช่องทางติดต่อเช่นเบอร์สายด่วนแล้วก็เว็บไซต์นะครับข้อ2ฮะใช้ประกอบกิจกรรมประชาสัมพันธ์ต่างๆทั้งในและนอกสถานที่รวมถึงสนับสนุนงานภาคีเครือข่ายเช่นหน่วยเคลื่อนที่หรือการอบรมและข้อสุดท้ายฮะลดช่องว่างการเข้าถึงสื่อดิจิทัลสำหรับผู้ประกันตนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้นั่นเอง ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราเอางบประมาณในการทำปฏิทินประกันสังคมปีละ 50-70 ล้านบาทเนี่ยมายกระดับการรักษาพยาบาลหรือว่ายกระดับคุณภาพของยาที่จ่ายให้กับผู้ประกันตนมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดขนาดไหนรวมไปถึงปัจจุบันเนี่ยปฏิทินแบบแขวนแบบตั้งโต๊ะมันยังจำเป็นอยู่ไหมหรือว่าทุกวันนี้เราดูปฏิทินผ่านสมาร์ทโฟนที่เรามีกันแน่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับทีมสปริงของเราด้วยครับ